ก็ขอสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ ที่เมื่อกี้ขอตัดเป็น part สองนะครับ โอเคเราจะมาสำรวจบ้าน เราจะมาสำรวจบ้านในคนรวยกันนะครับ ใครที่มีปาร์ตี้แบบนี้คือคนรวยนะครับ สองหมื่นกว่าเลยนะ นี่บ้านกูเนี่ย อันนี้บ้านกู มาผิดบ้าน เอโซน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปก่อน เยอะเยอะอัดคลิปก่อน อัดคลิปอยู่
น้องลงไปหาแม่ทำอะไรจะเอาอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ โอเคโอเค บ้านตำรวจ ขี่เป็น แสดงว่าเงินหนานะที่ว่ามีตัวแบบนี้ แสดงว่าเงินหนานะ เฮ้ยได้ไก่เหรอ เออก็มีไก่ ไม่เอาไม่อยากอวด โอเคก็ขอมาเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านหน่อยดี โอ้ไม่ได้หรือไงฮะ นั่นเนาะ มาเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านไม่ได้หรอ เอ้า ปนที่อะไรของแม่ง อะไรของมัน อะไรของมัน เอาเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราเคยทำคลิป dragon adventure มารอบนึงเนี่ยจะไม่ได้ <coughs> สองคลิปนี้จะลงวันเดียวกัน อี พี หนึ่งกับ อี พี สองจะลงนี้เวลาเดียวกัน ลงวันเดียวกัน จบ อืม อะไรอะ ตัวเมียเหรอ ตัวผู้ปะ เอาเปล่า อย่าเรื่องมากเลย ให้มันหมาเหมือนหมา เหมือนหมอเรียกร้องความสนใจอะ อืม เออ อืม อีกสามเปอร์เซ็นต์ เอโกนา ตายดีกว่า เออ ตัวแล้ว ว้าว โอเค เราจะเรียกถึงเอลเดอร์เลยครับ บอนจอนบอนจอน เฮ้ยมันเป็นมันเป็นตัวที่เร็วที่สุดแล้วเนี่ย ไม่มีอีก เฮโซ ดู เราจะแย่งถึงเอลเดอร์เพื่อไม่ให้คนท่านผู้ชมได้ดูมากกว่านี้ เออดูกันก็ขอดูกันก็ขอคนละไลค์กันนะ ซับซับใครจะกดก็แต่ไม่หรอก ขอขอไลค์ก็พอขอขอหนึ่งขอสิบขอสักสี่ไลค์ก็พอวันนี้วันนี้ขอสี่ไลค์พอ วันนี้ขอสี่ไลค์สี่ไลค์ก็พอ ขอสี่ไลค์ก็บุญแล้ว <coughs> สี่ไลค์พอครับสี่ไลค์พอ เสียดายฟูหลงไม่ได้ทำ ทำไม่ทันทำไม่ได้จบข่าวอีหลังเหรอ อุงตังอินาโม ดีออปติมุเปโอเอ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 อ <coughs> เหมือนหมา หมาฮัสกี้หมาฮัสกี้ หมาไซบีเรียนนี่ว่ะ หมาโกลเด้นหรือหมาไซบีเรียนต้องทำท่าอย่างเงี้ย อยากได้ตัวเมียมาผสมกับมัน อยากได้ตัวเมียไปผสมกันอ่ะ <coughs> อยากรู้ว่าลูกออกมาจะเป็นยังไง โอ้ยใคร โอ้ โย ล โย โน ให้ฮักหน่อยสิ ขี้เกียจเอาไปไหนวะ เอาก็ผิดไอ้ เฮ้ยอ่ะอี <coughs> ตัวอะไรวะอ๋อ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  ซีโมกซีโมกซีโมก มังกรป่า ใช่เปล่า มังกรป่ามังกรผสม โอ้ว้าว ว้าวว้าวมากมันทั้งว้าวสักที ว้าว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  จะเก็บไว้ตัวหนึ่งกัน นี่พูดชื่ออะไรกัน ชื่อ คำเตือนมีคำหยาบ อืม Mother Dragon อืม โอ้ยคอกู มูฮ่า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  นายก็อยู่กับฉันมาตั้งหลายปีนะพวก นายก็อยู่กับฉันมาตั้ง สองปี นายก็ นายอยู่กับฉันมา สี่ นายอยู่กับฉันมาสามปี อืมแก อยู่กับฉันมา สี่ปีเหรอเนี่ยเมื่อเมื่อตั้งแต่ซีซั่นสิบเก้าเนี่ย เมื่อตั้งแต่ซีซั่นเก้า เมื่อตั้งแต่ซีซั่นสิบเก้าเลยเนี่ย น่าเสียดายฉันฉัน เอาพ่อแกไปขายแล้ว น่าเสียดาย น่าเสียดายน่าเสียดาย น่าเสียดายที่เอาพ่อมาไปขายอ่ะ โอ้ อืมไอคิวสูงซะด้วย <coughs> อ๋อ กูไม่มีตัวผู้กูไม่มีตัวเมีย ไม่มีตัวเมีย <laughs> แดงเลย โดยการจำ ปอดอันใหญ่ๆ ปีกแข็งแกร่งขึ้นปีกแข็งแกร่งบวกห้าเปอร์เซ็นต์ เท้าแข็งแกร่ง เท้าแข็งแกร่งบวกห้าเปอร์เซ็นต์ ความไว มันมันดีมันก็ดีนะแต่มันก็เสียไปอันเดียวกัน ปอดอ่อนแอ มันมันไฟมันแรงเว้ยแต่ปอดมันอ่อนแอมันจะบวกงบห้าเปอร์เซ็นต์ในการพ่นไฟ ตัวยัง ยังเหรอโอเค งัดงัดสว่างจีน <coughs> มันนอนนี่มันนอนนี่นอนนี่นอนนี่ นอนนี่นอนนี่ นอนทับพี่กันทำไม เออนอนนี่นอนนี่ อ๋อนอนนี่ อืม เสียดายอ่ะเอาพากันออกไปแอกอ่ะอืม วันนี้ขอไม่พูด วันนี้ขอไม่พูดเยอะ โอเควันของจาก เอ เอฟ เค หิวน้ำไปกินน้ำบ๊ายบายแป๊บซี่ตึงๆไอ้เกะกะไอ้แมงมันเวน โอเค สวยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ สวยมากลูก ก็มันเป็นผึ้งอะ แล้วจะให้ใส่อะไร ก็ใส่ผึ้งดิ <coughs> โกคูมองเขียว เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย คิดถึง <coughs> คิดถึงอีเวนต์แลนซีสกาย จากดราก้อน เอ้ย จากแมป คีเจอร์ออฟโซนอรี่เหรอ ตัวยัง ยังอีก เออได้แล้ว จบคลิป